สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่อง คัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้ก็มา จัดตามคำขอนะครับ มาเล่นกับ AI ของหมากฮอสขั้นเทพนะครับ พอดีมีผู้แนะนำเข้ามานะครับให้เล่น หมวดนี้นะครับ หมวด เล่นคนเดียวกับทางด้าน AI ขั้นเทพท้าดวลขั้นเทพ จริงๆแล้วก็มีให้เลือกหลายระดับนะครับ จากที่เป็นเด็กน้อย ระดับเด็กน้อย ระดับ มีอะไรบ้างนะรุ่นน้อง เมนี่ พี่สุชาติหรือว่าพี่วินเนาะ แล้วก็มาอาจารย์ปู่แล้วก็มาเซียนเฒ่านะครับ ตามระดับความยากนะครับ แต่นี้ผมจะเล่นในระดับเซียนเฒ่าเนาะ ก็มีผู้แนะนำเราจะเลือกฝั่งไหนก็ได้นะครับ เดินหลังหรือเดินก่อน งั้นเราก็ ขอเลือกเป็น เดินก่อนแล้วกันนะครับ ก็กดเล่นเลยนะครับ เล่นเลยแล้วก็เดินก่อนไป ขออนุญาตขยับตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ เซียนเฒ่าก็เดินขึ้นมาเราก็เดินไป นะครับ มีเวลาให้คิดนะครับเพราะว่าเซียนเฒ่า ของ AI ของทางด้านหมากฮอสขั้นเทพนี้ไม่ได้เดินรีบเร่งนะครับ มีเวลาให้เราคิด อ้าว ลืมไปเลยว่าต้องเดินตามสูตร ไม่เป็นไรเดินรีบไปโอ้โหโจรจริงๆด้วยนะครับ <laughs> แล้วไม่ได้เดินตามสูตรแล้วเขาเล่นโจรซะด้วย ปกติจะไม่รีบขึ้น25ไป22ทีนี้รีบเกินไปไม่เป็นไร เขาเป็นกองโจรทรงนี้เราก็ขึ้นไปนะครับ <coughs> น่าจะตัดข้างเข้ามาหรือเปล่า9มา14ไม่ตัดนะครับ <coughs> แล้วก็24ไป19นะครับ <coughs> ตั้ง30 25เตรียมยิงดีกว่า ยังไม่มีร่มนะครับเหลี่ยมนี้ไม่มีร่ม ไม่มีว่าโดนร่มนะครับ เล่นกับอาจารย์ปู่หรือว่าเล่นกับ AI เซียนเฒ่า เล่นกับ AI ของหมากฮอสขั้นเทพเนี่ยก็จะมี บทสนทนา อัตโนมัตินะครับทางด้านของ AI ก็จะสร้างขึ้นมา เพื่อ ไม่ให้เราเหงาจนเกินไปนะครับมี เป็นเหมือนพิมพ์ข้อความส่งมาให้เราว่า เราเดินช้าเกินไปไหมอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีเป็นระยะระยะบ้าง แต่ก็ไม่ได้สร้างความรำคาญเท่าไหร่นะครับ ก็มีให้เรา ก็เดินแทรกไปนะครับไม่มีเดินตามรูปนี่แหละครับไม่ได้คิดอะไรมากมาย แทรกไปตามธรรมชาติของหมากเห็นทาง เบี่ยง2ดีไหม19 15หรือเอา18ไป15ก่อนครับตัวนี้18 15ก่อน กินไปทางนี้นะครับ มีเหลวไหลอะไรประมาณนี้นะครับ คำพูดเขา ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเล่นไป ก็แทรกไปนะครับตัวนี้เราน่าจะได้เปรียบอยู่นะครับเพราะเราถึงฮอตก่อน เราเป็นต่ออยู่นะครับ ก็ไปเกาฮอตตรงๆนี่แหละครับไม่ต้องไปอะไรมากมายเพราะว่าหมากเขาช้าอยู่แล้ว อย่างนี้ก็โดน2เสียเนาะ27 23นี่ก็แพ้เราเลยนะครับ โอเคเขาเดินมาลักษณะนี้ก็น่าจะแพ้เร็ว เหลวไหลข้าจะแพ้เด็กน้อยเจ้าได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีข้อความส่งมานะครับ ไม่ได้การละอะไรประมาณนี้มีบทสนทนาของ อัตโนมัติของทางด้าน ระบบของฮอตขั้นเทพเขาเราทำไว้นะครับ ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยครับดักทางก็เขาทำอะไรเราไม่ได้ เดินไปให้จบกระดานครับ ขึ้นฮอตต่ออีกตัวหนึ่ง เดินรอนะครับ <coughs> กินไปก็จบครับ กดเล่นอีกเผื่อถ้ามีโฆษณาผมจะหยุดวิดีโอนะครับ น่าจะมีนะครับลักษณะนี้ โอเคครับมาต่อกันนะครับเขาก็ หยุดพวกผู้ชมโฆษณาก็จบไปเมื่อสักครู่นี้ครับ มาต่อกันอีกกระดานหนึ่ง เราเพิ่งเล่นได้กันหนึ่งกระดานนะครับ ขึ้นสูงไปเลยครับ เหมือนจะเดินย่อส่วนเป็นโจรหรือเปล่านะ22 17ไหมนะ มาแล้วนะครับ ย่อส่วนมาแล้ว นั่นไงผม ไปเป็นญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ11 16ไปนะครับ มาเวียงมาก็กินนะครับ ตัวนี้เข้ากินเราก็หลบไปนะครับ อ๋อเวียงสองนะครับ เวียงสองตัวนี้ ก็ต้องกินทางนี้แล้วเนาะกินทางอื่นก็คงไม่คุ้มแล้ว2มา7ไปเลยเขาจะต่อไหม ต่อน่าจะออกเสมอนะครับตัวนี้น่าจะออกเสมอไป เซียนเฒ่าเล่นได้ดีนะครับเซียนเฒ่าเล่นได้ดีโจรตัวนี้5มา9ไปนะครับ9มา14น่าจะมา23นะอ๋อเขาดักทางเรานะครับ ไม่ให้เราไป เข้าฮอตง่ายๆเหมือนจะเอา บีบให้เราต้องเดินตัวล่างนะครับ ไปนะครับก็ ไปตามทิศทางของหมาก แพ้ก็ตั้งใหม่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ4ไป17หนีเขาตรงนี้เนาะเขาคงไม่ปล่อยให้เรากินฟรีง่ายๆ เราก็ ไปเข้าฮอตตัวนี้นะครับ ไป26นะครับ เขาน่าจะมาต่อนะตัวนี้11มา7ไหม น่าก็จะต้องต่อนะครับ ตัวนี้ก็เสมอกันไปครับไม่มีอะไรมาก ไปนะครับ ก็มีคำเย้ยหยันมาก็ไม่เป็นไรครับระบบเขาทำให้เราสนุกสนานนะครับ อย่าไปคิดว่า เขาดูถูกดูแคลนเรา มุ่งที่เกมเป็นหลักไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ถ้า1ไป5โดน2นะครับ <laughs> เขาคงไม่เดินให้เรากิน2ง่ายๆเนาะอันนี้ถ้าสมมติว่าคนเดินเนาะ อันนี้ก็เสมอกันไปนะครับ ชนะ1เสมอ1นะครับกับทางด้านเซียนเฒ่า2กระดานแล้ว โฆษณาน่าจะมาอีกแล้วมานะครับ กลับมาเราเป็นฝั่งเดินก่อน กระดานที่3นะวันนี้จะเล่นสัก4กระดานนะครับ กระดานที่3เขาก็ขึ้นมามีหลายทิศทางครับ AI ไม่ใช่ว่า เดินแบบเดิมๆเหมือนแต่ก่อนนะครับ เขาก็มีทิศทางการเดินเหมือนกัน ก็ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวนี้ พัฒนาไปเยอะนะครับระบบ AI ทำให้ เอาไว้ซ้อมได้สนุกสนานเลยทีเดียว ขึ้นมาเราก็ ตั้งไปนะครับ28 24ตั้งเป็นทรง5แต้มไว้ก่อนนะครับ เขาก็ขึ้นมาคล้ายๆลักษณะตัดหน้านะครับ รูปมาคล้ายๆกับตัดหน้าเรา แต่เขาเป็นตัดข้างนะครับ แต่การขึ้นหมากก็วนมา เข้ารูปเหมือน ตัดหน้าปกติ ซึ่งก้าวออกไป13ลักษณะนี้นะครับ มานี่ก็ได้นะครับ ไปนี่นะครับ30 25ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะครับ AI นี่ สุดยอดแล้วครับมาฮอตขั้นเทพ มากินเขาจะเล่น2เรานะครับ มา17ก็กินไปเขาก็กิน2มาตก ทีนี้เราจะเดินไหนดี โอ้เป็นรองไหมนี่ เหมือนเรา เขาจะบีบหมากได้เยอะกว่าเพราะว่าเรา หมากกระจุกอยู่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ ผมฆ่าฮอตไปเลยดีกว่า แล้วเราก็ฆ่าคืนอย่างนี้นะครับ เขาเข้ากินเนาะ ก็ต้องฆ่านะครับ6มา2ไปเลย ไล่กิน มีข้อความเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แจ้งเตือน ไป เข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ไปเข้าฮอตตัวที่2ตัวนี้เราเป็นรองอยู่เบี้ยตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรามีฮอตคุม ดีกว่า ไป6ไป1นะครับ ใช่เลยนะครับ ถูกใจใช่เลย มาแล้วนะครับตัวนี้ขึ้นมา เราจะไล่ มานี่นะครับ เขาต้องหลบทีนี้ก็มา22นะครับมา22เสร็จแล้วเราจะไปหมายเลข11นะครับ จะดักได้พอดีเขาต้องเส้นตัวใดตัวหนึ่ง เพื่อที่เขาจะเดินมาเข้าฮอตได้นะครับ แค่นี้เราก็ชนะแล้วนะครับตัวนี้ ก็ไม่ยากอะไรนะครับตัวนี้ อีกกระดานหนึ่งเนาะอีกสักกระดานหนึ่งนะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับเล่นกับทางด้าน AI เซียนเฒ่าของ หมากฮอสขั้นเทพครับผม อีกกระดานหนึ่งนะครับ หากใครที่รับชมในช่อง TikTok แล้วไม่ครบชุดวิดีโอ ก็เชิญมารับชมได้ที่ช่อง YouTube ได้นะครับช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับเพราะว่า วิดีโอในช่อง TikTok นี่อาจจะ อัปโหลดได้ไม่นานเท่ากับช่อง YouTube นะครับ ของผมอัปโหลดได้แค่ประมาณ10 นาทีนะครับแค่นั้น ยาวสุดก็คือ10 นาทีนะครับ อีกกระดานหนึ่งนะครับ ดูซิว่าจะมีโฆษณาไหมมีนะครับขึ้นอย่างนี้แล้วมีเลยแหละ นะครับเรากลับมานะครับโฆษณาก็ผ่านไป กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เซียนเฒ่า ไปเลยขึ้นยกสูงไปเลยครับขึ้นมาลักษณะนี้ ถ้าเขาไม่บีบกินฟรีได้ก็ขึ้นได้เลยครับเอานั่นแหละเขาตัดเรา ก่อนเลยครับ ขึ้นไป โจรตัดข้างนะครับ ตัดข้างเสร็จแล้วก็มาขึ้นกองโจร เซียนเฒ่าเดินนะครับ ขึ้นไปตามเดิมผมนะครับสไตล์เดิม แน่นเอาฐานแน่นๆไว้ก่อน เดี๋ยวนะตั้งเป็นสามเหลี่ยมดูสิ ลองตั้งเป็นสามเหลี่ยมดู ได้เปรียบเสียเปรียบก็ไม่ถือ อะไรครับขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมดู ขึ้น26 23มา ผม10 15ดีไหม บีบให้เขาเข้ามา18แล้วเราจะขึ้นนี่มาอ๋อไม่ยังไม่ขึ้นนะครับกะว่าจะขึ้น7ไป10อย่างนี้ถ้าเขาขึ้นมา เขาจะได้ตัด อาจจะบีบขึ้นมา9ไป14เขาต่อ2ไหมเขาจะต้องเส้นก่อนเนาะ20 16เอาลองดูเขาจะทำไหม ถ้าไม่ทำผมจะทำ11ไป16 15ไป18นะครับ เข้าฮอตเลย ออกไปนะครับ เขาจะต้อง22มา17ไหม ต่อขึ้นมาทางนี้ไม่เดิน17ไปเข้าฮอตนะครับ เขาก็ต้อง15มา11 23 26นะครับให้เข้ามา เรามีแผนการอยู่นะครับเขาเข้าฮอตไม่ได้ครับเขาตายนะแต่เขาถ้าเขาฝืนมาก็ ไม่ว่ากัน10ไป15นะครับ ก็ต้อง7มา2 7มา2แล้วก็1มา5เนาะมาเห็นกันอยู่ว่าเราจะฆ่าฮอต นะครับเขาก็ต้อง13มา9ไหม มาเข้าฮอตนะครับ เข้ากินก่อน26 30 14ไป10ขึงยาวดีกว่าขึ้น3มา7เพราะว่าเขาเดินได้ตัวเดียวแหละตอนนี้6มา9หรือ6 9มา6แล้ว9มา5แค่นั้นเอง7ไป11ตอนนี้เข้าฮอตไม่ได้นะครับขึงยาวเลยดีกว่า ใช้ฮอตขึงวิ่งไปวิ่งมา30 12นะครับน่าจะดูดีกว่า30 16อย่างนี้ก็ได้ครับ ยังไงก็เข้าไม่ได้อยู่ดี หมายเลข21ก็เดินไม่ได้แล้วนะครับ ไปเลยนะครับนี่ก็ชนะแล้วนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็น่าจะสบายสบาย กิน2เลยดีไหมกิน2เขาเข้าฮอตได้ไม่เป็นไร กิน2นี้ดีกว่าเนาะ เขาเข้าได้ก็เข้าไป เราก็มานี่นะครับเข้าฮอต ถ้ามานี่กิน2เนาะ ก็ บีบมานี่ครับให้เขา เดินยากๆเลย บีบไป ถอยไป นะครับ ไป ในเมื่อเซียนเฒ่าไม่ยอมเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ให้กินหมดเลยก็ได้เนี่ยให้กินหมดอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเราก็จะชนะไป นะครับ อันนี้ก็ชนะแล้วนะครับโอเคครับ สำหรับเกมนี้โอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณครับ